ชิลล์เว้ยเฮ้ยครับ Thailand Toy Expo ครับ หนึ่งถึงสี่ พฤษภา สองห้าห้าเจ็ด นะครับ หรือ สองพันสิบสี่ คือปีนี้ครับ วันนี้วันที่สองแล้วครับ เหลืออีกสองวัน อันนี้เป็นเกมลายครับ แล้วก็มีโมเดลของลาย เต็มเลยนะครับ น่ารักดีฮะ เล่นเกมกันครับ แน่นอนฮะลายก็คู่กับเกมอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพวกโมเดล มีฉาก นี่ครับ มี display ถ่ายรูปเต็มเลยนะครับ แล้วก็ยังมี เจ้าโมเดล ให้ดูน่ารักน่ารัก น่ารักดีครับ อ่า แล้วก็ทะลุมาเป็นพวก Bearbrick แล้วฮะ ที่หาดูได้ยากครับ พวกไซส์พันเปอร์เซ็นต์ตัวใหญ่มาก ออปติมัสนะครับ ไอรอนแมน อีวานเกเลียน คนชอบโมเดลนี่ มางานนี้นี่ หัวใจพองโตแน่นอนฮะ มากันได้ครับ หนึ่งถึงสี่ ครับ พฤษภาครับ งานก็จะมีตรงส่วนที่เป็นโซนเอ่อโอ้โมเดลดักบอลก็มีนะครับ โซนที่เป็นตัวแสดงสินค้าปกติอยู่แล้วครับ พวกตามช่องทางเดินต่างๆนะครับ ก็มีเกือบทุกทุกร่องนะครับ ยิ่งใหญ่จริงครับ ยิ่งใหญ่ดี ตรงนี้ส่วนที่เป็นหนังนะครับ มีแบทแมน เตรียมแบตกล้องมาให้เต็มครับ ได้ถ่ายรูปกันมันแน่นอน ชิลล์เว้ยเฮ้ยครับ Thailand Toy Expo ครับ ที่ Central World ครับ